ครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับ การสาธิตการเข้าไปชมช่อง สิบสาม สยามไทยผ่านผ่านทางมือถือสมาร์ทโฟนนะครับขั้นแรกผมแนะนำถ้าเป็นของ ไอโฟน เราใช้ Safari จะเปิดง่ายกว่าครับ นะครับเราเปิดมาเราก็จะเจอหน้าต่างอ่ะเราก็เข้าไปที่ Google นะครับอ่ะตรงช่องว่างพิมพ์คำว่า สิบสาม live ที วี ดอท คอม นะครับ แล้วก็ตามด้วยแดดแดดข้างหลังหน่อยครับ เราก็จะเจอเป็น อันนี้นะครับคำว่า นี่ครับ สิบสาม Live ที วี for Mobile แตะเข้าไป แตะเข้าไปแล้วเราจะเจอหน้าต่างนี้ครับ ไม่ต้องสนใจเลยครับ มันกำลังโหลด เราโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้านี้ครับ
แจ้งข่าว
เราสามารถชมผ่านมือถือสมาร์ทโฟน
ต้องขออภัย
ไปที่ไหนก็ได้นะครับถ้ามีเวลาว่างเราอยากจะดูผ่านช่อง
ขบวนประชาชนผู้ก่อการปฏิวัติโดยประชาชนตอนนี้นะครับ
สิบสามของเรา เมื่อเราดูเสร็จแล้วเราไม่อยากจะมาเข้า Safari ใหม่เข้า
ขบวนผู้ก่อการปฏิวัตินะครับ
Google ใหม่
ได้เดินข้าม
เดี๋ยวที่ผมแนะนำไปว่าผมค่อยเข้า
ครับ
Safari เพราะว่ามันมีตัวทางลัดอยู่ครับอยากให้เราดูนะครับ
ดังนั้นต้องขออภัยพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ
เพื่อให้การปฏิวัติ
ครับเราออกมาเมื่อเจอหน้าต่างเนี้ย จะมีปุ่มแชร์อยู่ครับอ่ะเราแตะเข้าไปนะครับ อ่ะมันจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ อย่างอื่นเราไม่ต้องสนมันเราจะแชร์ทาง Facebook Twitter เมลนี้เราก็สามารถแชร์ได้ครับเพื่อเราอยากให้คนอื่นทราบเหมือนเรา แต่เราก็ เนี่ยครับเข้าอันนี้ครับเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ตรงนี้นะครับรูปบวกคือมันจะสร้างทางลัดให้เราไปทางหน้าจอ Home หรือถ้าใครใช้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็จะเป็นคำว่า add to home screen นะครับอ่ะเราก็ add เข้าไปอ่ะมันจะขึ้นหน้าจอนี้ครับแล้วมันจะขึ้นให้เราแล้วแต่ครับแล้วว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรแล้วแต่คุณเลยครับแต่ว่าเว็บเห็นไหมครับข้างล่างมันจะเป็นเบราว์เซอร์ของช่อง สิบสาม อยู่ มันจะเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เป็นลิงก์ให้เราลิงก์เข้าไปถ้ามันเสร็จนี้เมื่อคนตั้งชื่อเสร็จแล้วเรากดเพิ่มไปเลยครับ ปึ๊บเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับมันจะโผล่มาทางหน้าจอ Home ของเราทันทีทันทีครับผมเรากดคลิกเข้าไปปุ๊บแตะเข้าไปทีนึง นะครับเรามาโหลดใช้ได้ปกติ
ตรงแยก
นะครับ
ข้างสนามหลวงครับ